กลายเป็นเรื่องดราม่าที่ต้องติดตามกันต่อฮะหลังจากที่คุณปอเปี๊ยะเนี่ยได้มีการงัดวงจรปิดสวนคุณเปิ้ลไอริณ ปมจ่ายค่าตัวไม่ครบนั่นเองนะฮะเรียกว่างานนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยเราไปไล่เลียงที่มาที่ไปนะฮะ โดยเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่คุณเปิ้ลเนี่ย ได้มีการออกมาโพสต์นะหลังออกรายการคุยทะลุดราม่าของคุณปอเปี๊ยะเนี่ย และมีการเปิดเผยว่าซองค่าตัวเนี่ยโดนฉีก และได้เงินไม่ครบพิธีกรเป็นคนจัดการนั่นก็คือคุณปอเปี๊ยะ งานนี้ฮะคุณปอเปี๊ยะได้มีการงัดหลักฐานและมีการโพสต์ในเพจคุยทะลุดราม่าซึ่งเป็นรายการของคุณปอเปี๊ยะเนี่ย โดยมีการระบุว่าปอเปี๊ยะขอชี้แจงพร้อมภาพหลักฐานประกอบว่าเงินค่าตัวของคุณเปิ้ลที่หายไปปอเปี๊ยะไม่ใช่คนจัดการตามที่คุณเปิ้ล กล่าวหา คุณเปิ้ลเนี่ยได้โพสต์ว่าทราบจากคนดีลงานโดยโพสต์ดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดความเสื่อมเสียเป็นอย่างยิ่ง จึงแนบภาพหลักฐานว่าคนที่ฉีกซองเอาเงินคุณเปิ้ลไปเนี่ยกลายเป็นผู้จัดการของคุณเปิ้ลเองฮะ และต้องบอกว่าเวลาทำเนี่ย ทำขณะที่คุณปอเปี๊ยะเนี่ย ยืนหันหลังนั่นเอง ส่วนรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยปอเปี๊ยะเนี่ยกำลังดำเนินการเพื่อความยุติธรรมของตัวเอง และรายการทวีทะลุดราม่าเนี่ย ไม่เคยมีเจตนาร้ายและทำในสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณแม้แต่น้อย และเรื่องนี้ฮะปอเปี๊ยะก็มีการบอกว่า จะมีการดำเนินคดีเรื่องนี้ ให้ถึงที่สุดนั่นเองครับ เรียกว่าต้องติดตามฮะประเด็นนี้เรียกว่า เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลณขณะนี้ ต้องดูฮะว่างานนี้เนี่ยคุณเปิ้ลจะมีการออกมาตอบโต้อย่างไรและจะมีการงัดหลักฐานที่มีการยืนยันว่า คุณปอเปี๊ยะเนี่ย ได้มีการตัดหัวคิวเงินหรือไม่ งานนี้ฮะต้องบอกว่าแต่กล้องวงจรปิดมันก็ชัดเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ยังคงต้องตามกันต่อหากมีความคืบหน้าเราจะรีบรายงานให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมอย่างเร่งด่วนทันทีครับ